เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Go Go muffin นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงถ้าเราได้สกิลทองเนี่ย damage มันขึ้นเยอะกว่าเดิมไหมอันนี้หมีได้สกิลทองแล้ว เอ่อ แล้วก็เป็นในส่วนเราจะหาสกิลทองให้ครบทำยังไงใช่ไหมครับ กิจกรรม Paper สัปดาห์นี้ควรจะเปิดไหม กระเหมาแมวปังเลือกอะไร แล้วก็ หนึ่งวันเนี่ยเราควรรีเนี่ยประมาณไหน เพราะว่าตอนนี้มีกิจปังแมนมาแล้วถูกไหมครับ เอาอะไรก่อนดี เอากระเป๋าปังแมวก่อนเลยครับ อ่าเริ่มมาเลย เอ๊ะแต่นี้หมีใช้ไปแล้วนี่หว่า อ่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรูปไปดูครับ กระเป๋าปังแมวก็คือมันจะมีให้เราเลือกสี่ตัว ก็ถ้าเอาสาย damage หมีแนะนำตัวที่สามครับ อ่าเดี๋ยวหมีเปิดให้ดูครับ มันจะได้เป็นตัวปังแมวขั้นสามไปเลยครับ ก็คือ เอส เอส อาร์ ก็ดีครับ เพราะว่ามันก็จะมีในส่วนเพิ่ม attack ของคุณ หนึ่งจุดห้า ในการต่อสู้มาซ้อนทับได้ด้วยจำนวน trigger สูงสุดจะกลับมาเท่ากับจำนวนของสมาชิกทีมด้วยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้หมีลองอัพปังแมน เอ่อ ปังแมวมาแล้วเนี่ยหมีบอกเลยครับว่าแม่งขึ้นเยอะครับ ควรจะต้องทำนะ อย่างน้อยปลดเลเวลห้าก่อนได้ใส่สามตัวต้องหนึ่งร้อยสิบมั้ง แล้วก็ในส่วนเลเวลห้าปลดไปเลเวลเจ็ดต้องหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็มีสรุปแบบเข้าใจง่ายๆก็คือเลเวลห้าสิบสามตัวนั่นแหละ เออมันรีได้ไหมวะเนี่ย มีอัพเกินไปแล้วอะไม่เป็นไรครับ เออไหนๆก็มาปังแมวมาปังแมวแล้วขออนุญาตพูดนิดนึงนะ combo set ให้ใส่ยังไงใช่ไหมครับ ก็เนี่ยกดไปที่ปังแมวเห็นว่ามันจะมีบอกเห็นไหมหัวใจปีกแล้วก็ที่เป็นรูปใบไม้ ก็ให้เพื่อนๆใส่เซตให้มันตรงกันครับนี่เห็นไหมมีก็จะใส่หัวใจกับใบไม้สามตัวให้เหมือนกันเลยครับ เห็นไหมมันก็จะได้ถ้าเกิดเราใส่สามตัวเนี่ย มันจะได้ค่าเซตโบนัสตรงนี้เพิ่มครับ มันก็จะเร็ว ถ้าเกิดเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมีขาดอัพปังแมวเพิ่มอีกนิดเดียวนะครับเนี่ย วิธีอัพก็คืออัพเพิ่มตรงนี้ครับหัวใจเนี่ย แต่ว่ามันต้องใช้ช้อนนะเนี่ย แค่อัพตรงนี้เพิ่มแล้วก็ยิ่งสามตัวเป็นเซตเดียวกันมันก็ยิ่งเร็วครับ แค่นั้นเองเนี่ย ก็พยายามปลดครับ ถ้าเป็น damage ก็ปลดหัวใจแล้วก็เอาเอาว่องไวนะครับ บวก damage ส่วนสีเขียวเป็นอะไรก็ได้นะ สีเขียวมันส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อป้องกันมากกว่าประมาณนี้นะครับ เอาเอาไปว่าบอกคร่าวๆก่อนละกัน อ่ะจบไปในส่วนสกิลปังแมนแล้วก็เซตปังแมนที่แบบพยายามใส่ให้มันตรงกันก่อนนะครับ เอ่อต่อไปให้ให้ skill ทองครบทำยังไงของคลาสสองเนี่ยหมีได้ครบสี่ สี่ skill แล้วมันก็เลยออกไปแล้วครับตู้มันเลยหมดไปเลยก็พยายามเปิดเอา skill ที่เราจำเป็นเป็นหลัก skill ไหนที่เป็นหลักก็คือ skill กลางก่อนแล้วก็ skill สามอันข้างบนเอาแค่นี้พอแล้วครับ ส่วนเซตสี่ skill ล่างมันมีวิธีแรกครับก็คือกดตรงนี้เข้ามาเสร็จแล้วกดขวาบนร้านดาวเห็นไหมเพื่อนๆสามารถกดรีได้ครับ คือเท่าที่หมีรีนะ ไอ skill กลางอ่ะไม่มีนะแต่ skill อื่นมีครับ ไอ skill หลักสาม สาม skill นี้ก็มีแต่ออกยากหน่อยแต่ไอ skill ล่างออกง่ายประมาณนี้นะครับอย่างของหมีหมีก็ต้องแบบพยายามรีหาเอาปราสาทกับหมาเพราะว่าหมียังไม่ทองยังม่วงอยู่แค่นั้นเองครับ เออกิจเปเปอร์กิจเปเปอร์สัปดาห์นี้ ถามว่าควรไหมควร ควรเปิดไปเลยไหมก็ คือต้องบอกบอกว่ามันยังไม่มีครับมันยังไม่มีสมบัติก็ปล่อยไปก็ได้ครับ แต่คืออย่างที่บอกถ้าเกิดเพื่อนๆ skill ไม่ครบก็อย่างน้อยก็พยายามรีบกดครับเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังได้ใบเปิดแดงเห็นไหม ได้ใบเปิดแดงนะครับแต่ถ้าเกิด skill ครบแล้วก็ไม่ต้องก็ได้แต่ว่าสมบัติไม่มีนะอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆลองเลือกดูแล้วกันครับจะดองไม่ดอง เออ skill ทอง damage ขึ้นเยอะไหมก็เมื่อวานหมีมันแค่หกร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันแปดร้อยแปดสิบบาท damage ขึ้นเยอะนะ เดี๋ยวหมีขออนุญาตรอยิงบอสให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอเอาเรื่องไหนดีอ่ะเอาเป็นเรื่องนี่รี รีวันหนึ่งหมีรีเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่นี่หมีหัวร้อนเมื่อกี้หมีไปกดปังแมนยาวเลยทีนี้เป็นหมีนะปกติหมีรีสมบัติแค่สี่อักษรรูนแค่สี่แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดี๋ยวหมีว่าจะไม่รีอักษรรูนแล้วหมีว่าจะไปรีไปรีเจ้าผลไม้แมวแทนนะครับเพราะว่ารีหลายอย่างไม่ไหวนะครับส่วนเออใบขี่เอาแค่สี่ก็พอแต่นี่หมีกดไปหก มันขาดนิดนึงเลยเอานะครับ แล้วก็ผลไม้แมวควรสี่แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบไม่รีบก็สักสองก็ได้แล้วแต่อัธยาศัยเพื่อนๆเลย สรุปถ้าเอาแบบถูกก็ประมาณ สองถึงสี่ แค่นี้ครับพอแล้ว อ่าเดี๋ยวต่อไป skill ทองแรงขึ้นเยอะไหมเดี๋ยวมีขออนุญาตเก็บแต้มเดี๋ยวยิงให้ดูนะ มันก็ แรงขึ้นเยอะมั้งไม่รู้เหมือนกัน แรงขึ้นเยอะนะ หมีไปหมีไปลงดันปกติได้ สองพันสองร้อย ล้านอะเปลี่ยน skill ทองมันขึ้นไป สองพันหกร้อย เลยอะเออ มีว่ามันขึ้นขึ้นเยอะเลยนะครับเออเดี๋ยวมีเก็บ skill แล้ว เวรกรรมเพิ่งใช้ไปนี่หว่า หมดการอย่างนี้เก็บ skill ไม่ทันแน่นอน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตาหน้ายิงบอลแล้วด้วยทันไหมเนี่ย แย่ลูกตายหมดแล้ว ยิงไม่ทันแน่ คือถ้าเกิดสมมุติไม่ใช้บังกรเนี่ย damage หมีจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ล้าน แล้วบังกรก็ สามสิบ สี่สิบ ล้านนะครับต่อวินะ แต่ว่าจริงๆเราไปดู damage ตรงนี้ไม่ได้นะ เราต้องไปดู damage ในหลังหลังหลังจบตรงนั้นมันจะเห็นมากกว่าผมว่าว่าอย่างอาชีพธนูมันมันคิดต่อวิไม่ได้หรอกมันไม่เหมือนแอดแอดอะต่อวิมันแรงกว่าอยู่แล้วอะ เอาเต็มแล้วครับเดี๋ยวเรามาดู damage แล้วกัน ตรงนี้ไปก็บอสพอดี ครับตอนนี้หมีจะไปทุ่มเทลงปังแมนเพราะว่าเห็นว่าหมีอัดปังแมนนี่พลังขึ้นวันหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นครับอ้าวลองดูครับย้ายไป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 เปียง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 เดี๋ยวรอขึ้นก่อน โอ้ยนี่ไม่ค่อยติดคีย์แล้วว่ะแต่ก็ติดนะนี่สามสิบเจ็ดอ่ะสี่สิบสองล้านโอเคนะครับ หนึ่งวิสี่สิบสองล้านนะก็อันนี้น่าจะบอกได้ว่า damage มันถือว่าแรงนะถ้าเกิดเราเปลี่ยน skill ได้นะครับประมาณนี้ นั่นแหละก็อย่างที่บอกใครจะดองก็ไม่ว่ากันแต่ก็คือเออเรามาเปิด skill หลักให้ได้ก่อนครับถ้าเรามี skill หลักของคลาสใหม่มันจะแรงขึ้นมาก ดีกว่าใช้ม่วงเยอะมันต่างกันเยอะมากประมาณนี้นะครับเมื่อวานมีใช้ม่วง damage อยู่แค่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกล้านเองพอมาทองแม่งขึ้นไปสี่สิบสองล้านเลยแต่ว่าวันนี้มีใส่ปังแมนแล้วนะปังแมนหมีแน่นเลยวันนี้ เพื่อนๆมาเน้นปังแมนก่อนหมีแนะนำนะปังแมวก่อนแล้วพลังมันจะขึ้นเยอะมากประมาณนี้นะครับเอาว่าเอาขอให้คนเล่นเกม Go Go muffin อย่างมีความสุขนะครับเดี๋ยวไกด์นะเดี๋ยวจะเป็นไกด์มังกรแล้วเดี๋ยวมีขออนุญาตไปโรงเรียนรู้ก่อนแป๊บนึงนะ อ่าแล้วเจอกันนะครับ